ต้นไม้มีชีวิตค่ะ เด็กๆเรามาเรียนรู้ต้นไม้กันไหมคะ
Living Tree. Hello kids. สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันเรื่องต้นไม้มีชีวิต เรามาเริ่มที่หนึ่งชนิดของต้นไม้ เริ่มจากไม้ยืนต้น ไม้พุ่มกลาง ไม้พุ่มเตี้ย และไม้จำพวกไผ่ ต่อไปข้อสอง ประโยชน์ของต้นไม้ ให้ร่มเงา ฟอกอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับเรา นำผลมารับประทานได้ สุดท้ายเป็นยารักษาโรค ข้อสาม การปลูกต้นไม้ เดี๋ยว Teacher พินมีนิทานเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ เชิญชมได้เลยค่ะ
นิทานการทำงานร่วมกันเรื่องหนูนิดชวนเพื่อนปลูกต้นไม้ นี่นี่จุ๊บแจง เธอว่าวันนี้อากาศร้อนไหม ใช่จ้า แดดร้อนจนเราตัวเปียกไปหมดเลย แม่เราเคยสอนว่าต้นไม้ทำให้อากาศเย็นนะ แต่แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะหนูนิด เลยทำให้ร้อนไง เรามาทำให้อากาศเย็นร่มรื่นกันไหมจุ๊บแจง ทำยังไงล่ะจ้าหนูนิด เราอยากทำจังร้อนจะแย่แล้ว เราก็ชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้กันยังไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ดีเลยจ้า เราจะมีสวนสวยๆที่ร่มรื่นกันแล้ว เพื่อนๆต่างยินดีร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อให้บริเวณนี้สวยร่มรื่นและไม่ร้อน เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งฝนตก ทั้งแดดออก ต้นไม้เริ่มออกดอก สนามเริ่มมีสีเขียวสดใส มีร่มเงาไว้บังแสงแดด หนูนิดและเพื่อนๆต่างมีความสุขมาก ที่ได้วิ่งเล่นในสวนสวยและอากาศเย็นสบาย เห็นไหมคะเพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ถ้าพวกเราช่วยกันร่วมมือปลูกต้นไม้ จะช่วยลดโลกร้อนได้ และมีสวนสวยไว้วิ่งเล่นกันด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าพวกเราร่วมมือกันทำสิ่งที่ดี จะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีกลับมาเช่นกัน
สนุกไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ รดน้ำต้นไม้ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยต้นไม้ และกำจัดวัชพืชค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า การเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ เดี๋ยว Teacher พินมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
นี่เธอ เช้านี้อากาศสดชื่นจัง โอ้ ต้นไม้นั้นออกผลออกลูกเต็มไปหมดเลย ฉันอยากลองปลูกมั่งจัง แต่ฉันปลูกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ ว้าว ดีเลย ฉันจะได้เอาไปเป็นความรู้ ว้าว เธอ สองข้างทางนี้มีต้นไม้เยอะไปหมดเลย ดีจังเลยนะ นี่ใช่ไหม ที่เป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ ใช่ใช่ใช่ ดูแล้วทำง่าย แต่รอเวลากว่าจะโตเป็นต้นใหญ่ ๆ เราต้องดูแลอย่างดี โดยเริ่มจากเมล็ดจนเติบโตเป็นผลออกลูกอย่างนี้ ที่เธอเห็นไง ฉันจะสอนเธอปลูกต้นไม้ เธอไปเอาจอบมานะ เอามาขุดดิน แล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ที่เราอยากจะปลูก ใส่ปุ๋ย และเอาดินกลบ รดน้ำ ทำอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว หมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินทุกวัน ได้เลย แล้วเรามารอดูกันนะ ว่ามันจะโตขนาดไหน <laughs> หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จ ช่วงเวลาก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี จนมาถึงสิบปี ต้นไม้ได้เติบโตขึ้นมา เพราะการดูแลเป็นอย่างดี จนออกดอกออกผล ก้านและกล้วย ได้มาดูต้นไม้ที่ตนเองได้ปลูก ทั้งสองมีความสุขมาก และได้ไปสอนลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ สอนต่อๆกันมา จนแถวนั้นมีแต่ต้นไม้ อากาศก็สดชื่นและแจ่มใส
สนุกไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมร่วมกับ Teacher ฮาเยตด้วยกันเลยนะคะ
Hello kids!
My name is Teacher Pin.
My name is Teacher Harriet.
ค่ะ Good morning ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ Teacher Pin กับ Teacher Harriet จะมาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆนะคะ เดี๋ยว Teacher จะมา introduce yourself ให้เด็กๆได้ฟัง เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ โอเคค่ะ
Okay, so we are going to learn how to introduce yourself.
Yes.
First one, good morning everyone.
Yes.
My name is I am five years old. I am in K two slash
Two.
two. My homeroom teacher is Teacher
Pin. My homeroom is teacher is teacher
Harriet.
Yes. Okay.
Okay, so that is how you introduce yourself.
Okay.
Okay?
Yes.
So today we are going to learn the seven days of the week.
Of the week.
Okay, the first one is Sunday,
Yes. Monday,
Tuesday,
Wednesday,
Thursday,
Friday.
and Saturday.
Yay! โอเคค่ะ
Yay!
สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ Teacher พินกับ Teacher Harriet นะคะ จะมาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางประกอบนะคะอ่า Sing and dance Tree song ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yes, we are.
Yes, we are.
Let's go. Woo! โอเคค่ะ We will sing and dance Tree song ค่ะ Let's go ค่ะ ลองทายดูสิว่า ตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก ไม่มีปาก พูดไม่ได้ หายใจทางใบ โอนเอ็นไปเมื่อลมพัดมา อีกหนึ่งครั้งนะคะ ลองทายดูสิว่า ตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก ไม่มีปาก พูดไม่ได้ หายใจทางใบ โอนเอ็นไปเมื่อลมพัดมา โอเคค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมที่เด็กทำในสัปดาห์นี้ค่ะ หนึ่ง Conversation หรือสนทนา สอง Sing and Dance สาม ส่งคลิปวิดีโอนะคะ
Good morning everyone.
My name is Savita. I am five years old. I am in Kindergarten two, Section two. My homeroom teacher is Teacher Pin. เด็กๆ อย่าลืมฝึกสนทนานะคะ เด็กๆนำเพลง Skimmering ไปฝึกร้องและทำท่าทางประกอบได้นะคะ
Skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo. I love you. I love you. Skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo. I love you. I love you in the morning and in the afternoon. I love you in the evening and underneath the moon. Oh, skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo. I love you. I love you. Skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo. I love you. I love you. Skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo. I love you. I love you in the morning and in the afternoon. I love you in the evening and underneath the moon. Oh, skidamarink-a-dink-a-dink, skidamarink-a-doo. I love you. I love you.
แล้วพบกันใหม่ See you again next time ค่ะ บ๊ายบาย.